จับดีๆแล้วกัน มาทำอะไรคะวันนี้
เล่นจริงจ้า
เล่นชิงช้า พี่เปียโนอยู่ตรงนู้น สวนสุขภาพที่บ้าน
มีเครื่องเล่นด้วย
มีอะไรด้วยนะ
เครื่องเล่น
เครื่องเล่นด้วย อ้าว คนนั้นมาแล้ว มาทำอะไรคะ
กินน้ำค่ะ
มากินน้ำ
เอา
วันนี้มาทำอะไรกันคะเด็ก
กินน้ำ
ๆ นี่น้ำหนู ขวดสีเขียวนั้นของแม่ค่ะ เดี๋ยวพี่เปียโนจะไปโชว์เล่นอันนั้นนะ กินน้ำเสร็จอะใช่ไหมคะ น้องโมนาอยากไปเล่นชิงช้าก็เดินไปเล่นได้นะ คนเดียวแต่ต้องระวังนะ โอเค
น้องเขาเล่นแบบนั้นทุกวันเลย
คนเดียวเหรอ
หนูก็มาเล่นอันเนี้ยกับหนู
อ๋อ น้องโมนาดื่มนมแล้วก็สามารถเลย เดี๋ยวแม่จะวิ่งตรงนี้ โอเคไหมคะ
สามารถมาเล่น
ได้ค่ะ
คนเดียวได้
ได้ค่ะ
แต่ไม่มีพี่โนมาดู
ได้ค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ
เนี่ยมี
ก็ต้องเรียกคุณแม่นะคะ
หัวทิ่มเลย แล้วหัวมันก็จะขาด
ป่าพี่โนไปเล่นอันนั้นให้ดูหน่อย เดี๋ยวแม่จะไปวิ่งละ
แล้วหัวมันก็จะขาด
ตามพี่เปียโนไปกันเลย
เนี่ยมันพังแล้วมันเลย
อันไหนพังก็ อย่าไปเล่น อ่ะ โอ้เล่นอย่างนี้เหรอ อุ้ยระวังด้วยตอนขึ้น อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
โอเค สลับขากันไปมาอย่างเงี้ยเหรอคะ ไปพร้อมกันไม่ได้ใช่ไหมต้องสลับกัน
ไม่ได้ ก็ได้อยู่นะคะ
แต่มันไม่ อันนี้ อ๋อ ไม่ได้หรอกลูก สลับขาแหละลูก สลับขาแหละ โอเค อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปวิ่งก่อน เด็กๆก็นั่ง คนนี้ก็นั่ง อยู่ใต้ร่มไม้ ไปเล่นชิงช้า แม่ก็จะไปวิ่งนะคะ โอเค ไปเลยเดินไปเลย อ่ะ แม่จะไปส่ง ถ้าน้อง ร้อนแดดน้องก็เข้าร่มตรงนี้นะลูก
ค่ะ ตรงนี้
ตรงไหนเป็นน้ำก็อย่าเดินไป ฝนมันตกไงคะ มันก็เลยแฉะ
เอาลงเลย
แค่จับดีๆก็พอ
ใช่ไหมคะ
จะแค่จับดีๆไม่ต้องแรงมาก ใช่แค่นั้นแหละ นั่งดีๆนั่งขยับไปนั่งดีๆให้มันกระชับตูดตัวเอง โอเค
ก็มันใหญ่เกินไป
อ๋อใช่ใช่มันเต็มตูดใช่ไหม
อ่ะ
อ๋ออันนั้นถนัดกว่าเอาได้ วู้ อ๋อเขามาเล่นทุกวัน ใช่ไหมคะกับปู่เหรอคะ
ถ้าอันเล็กหนูอันเล็กกันนี้หนูไม่ได้ วาง
ทีนี้แม่ก็จะไปวิ่งนะคะ น้องเล่นอยู่ตรงนี้นะ โอเค
แต่ก็ไปหาที่ตรงนี้
ใช่ถ้าน้องร้อนแดดน้องก็ไปนั่งพักตรงนู้น พ่อหมีวิ่งพ่อหมีวิ่ง ไปแล้ว โอ้ต้องจับดีๆนะคะ
คุณเล่นอันใหญ่เลย
ถ้าร้อนแดดก็ไปนั่งพักนะลูก ตามแม่มาทำไม ไปไปไปเลย
ห่วงยางใคร
ฮูลาฮูปใครอ่ะ
หัวของหนูเลยอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ แม่เดินไปก่อนหนูทำไม เรียนรู้กับแม่อีก
แซงแม่ เอ้าคนนี้ ยังแซงไม่ได้อ้าวแซงไปแซงไปว้าวไปแล้วไปหาจับผีเสื้อเลย นั่งพักแล้วเหนื่อยก็ดูดนม นั่งพักแล้วสองบายบาย อ้าวแซงแม่ไปแล้วเหรอ อ้าวอันนี้ก็แซงอีกคนแล้วเหรอ อ้าวพ่อก็ไปแล้วเหลือแม่คนสุดท้าย ทำยังไงดี ว้าว จรวดว้าว ไปแล้วอาหันหลังไปดูชมบายบายบอกมือให้จรวดนะ บายบายจรวดไปแล้ว
พรุ่งนี้มาเล่นอะไรด้วยไหมนะ
พรุ่งนี้มาใหม่นะ
แต่ เดี๋ยวให้ตำรวจเล่นนะ
โอ้เหงื่อซกกันเลย กันแล้ว
พ่อเปียกไหม
ไปเลย
หนูไปถึงก็อาบน้ำ